6 วิธีที่จะช่วยให้คนทำงานมีความสุขมากขึ้น ทุกวันนี้เราทำงานกันเหนื่อยล้าใช่ไหม และก็ยาวนานมากขึ้น เพราะคิดว่ามันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต ซึ่งคนทำงานในยุคนี้หลายคนก็เข้าใจแบบนี้เหมือนกัน หลายคนเริ่มไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะต้องเอาเวลาที่ใช้กับคนในครอบครัวไปทุ่มเทให้กับงาน แถมยังไม่เหลือเวลาในการพักผ่อนหย่อนใจอีกต่างหาก นอกจากเรื่องเวลาแล้วการแข่งขันทางธุรกิจก็สูงมีส่วนเหมือนกัน ถ้าใครปรับตัวไม่ทันก็ต้องพลาดตกเทรนด์ของการพัฒนา จนกลายเป็นคนทำงานที่ตกรุ่นไปง่ายๆ กลายเป็นความทุกข์อีก เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่จะทำงานให้มีความสุข 6 ข้อ ข้อที่ 1 รู้เป้าหมายของเราก่อน การทำอะไรตามคนอื่นไปเรื่อยๆไม่มีความสุขหรอก เพราะถ้าเราเห็นคนอื่นมีอะไรใหม่ ก็ต้องทำตามเขาไปตลอด ลองนั่งคุยกับตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเป้าหมายในการทำงานของเราคืออะไร อยากที่จะไปให้สุดในสายงานนั้นไหม หรือเราอยากทำงานอะไรที่เปลี่ยนโลกได้ การเห็นเป้าหมายปลายทางนี่แหละที่จะช่วยให้เรารู้จักตัวเองชัดเจนและมีความสุขได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 2 อะไรไม่สำคัญก็ตัดทิ้งไปบ้างนะ พอรู้เป้าหมายแล้วเราจะเข้าใจได้ว่าอะไรบ้างที่อยู่ในสิ่งที่เรา ตัดทิ้งไปจากชีวิตได้บ้าง หลายครั้งมันแสดงออกมาในรูปแบบของความเฉยชาในการทำงาน ความเซ็งที่ต้องการทำเรื่องเดิมซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราแล้วคงต้องหาทางแก้ไขอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ข้อที่ 3 ไม่ต้องเร่งตลอดผ่อนคลายบ้างก็ได้ หลายครั้งความทุกข์ก็ไม่ได้มาจากความผิดหวังอย่างเดียว มันมาจากความต้องการที่เมื่อเราได้สิ่งหนึ่งแล้วยังต้องวิ่งหาสิ่งต่อไปตลอด ถ้าอยากมีความสุขมากขึ้นต้องผ่อนคลายลงบ้าง ใช้ชีวิตให้ยืดหยุ่นกว่าเดิม ปล่อยคันเร่งแล้วพักสักนิด เราจะรู้สึก คลายกังวลและได้เห็นมุมมองที่แตกต่างออกไป ข้อที่ 4 แค่ผ่อนยังไม่พอหยุดเลยแล้วกัน ก็คือว่า ถ้าหากว่าการผ่อนชีวิตจากงานยังไม่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะ บางครั้งการหยุดพักผ่อนไปเลยก็น่าจะดีกว่า แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเทกับงานเพียงอย่างเดียว ลองอยู่เฉยๆดูบ้าง สนุกกับชีวิตและทำเรื่องที่ตัวเองสนใจ แค่นี้ก็จะช่วยให้เรากลับมามีพลังและมีความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นได้ ข้อที่ 5 ลองสิ่งใหม่ ไม่ต้องติดกับ comfort zone ก็คือว่าถ้าหากว่าลองหยุดแล้วยังไม่ดีขึ้น และการอยู่กับสิ่งเดิมๆ ก็จะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ ลองมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตดูบ้าง ปกติคนเราจะชอบคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ หรือมีอยู่นั้นดีที่สุดแล้ว เพราะมันปลอดภัยกว่าการออกไปทำอะไรใหม่ แต่อย่าลืมนะว่าสมองของคนถูกสร้างมาเพื่อให้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ อยู่เสมอ 6 เข้าใจความรู้สึกคนอื่น ทุกข้อที่ผ่านมาเป็นการทำสิ่งต่างๆ เพื่อตัวเอง จะดีกว่าไหม ถ้าเรามีความสุขกับคนรอบตัวของเรา มีความสุขไปพร้อมกัน ลองกลับมามองคนใกล้ตัวและเข้าใจพวกเขามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือลูกน้อง การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้ จะช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น แถมยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย นี่ก็เป็นข้อคิดในการทำงานนะคะ เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะ ว่ามันเหมาะสมกับเราไหมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำงานและการใช้ชีวิตค่ะ